สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กับคุณคุณหารนะครับ หนึ่งหนึ่งสองสอง ไปครับ อ้าว มาเราเดินสิ โอเค ไป เม็ด โคน เรือครับ ดันเลย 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 อ่า เขาดันมาป้องกันนะครับ อ่ะ เราโยกมาไป ดันเข้าไป ดันเข้าไป ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยนะครับ เขาต้องกินนะครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่กินเขาก็จะโดนอย่างนี้ อ่ะ เห็นปะ ลูกกินเรือฟรี อืม เอาไว้ครับคุณคุณหาร ยอมแพ้เลยไหม อ่า กินครับ อืม เรียบร้อย โดนหลอก นิดหนึ่ง โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราจะต้องรีบส่งกำลังไปช่วยน้องม้าเรานะครับ น้องม้าเราแย่แล้ว น้องม้าเราหนีไม่ได้ เร็ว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 เขาน่าจะต้องดันเบี้ยลงมา ไม่ให้แบบม้าหนี อ่ะ เขาไม่ดันมา โคนขึ้นไปช่วยม้าได้ทันนะครับ อย่างนี้ โอเค นี่ครับ กิน อ่า เรือไปครับ ไปช่วยม้าหน่อยเร็ว กิน ลุกไปก่อนหนึ่งที่ เรือหาย อ่า เขาปิดทันนะครับ โอเค เรากิน โอเค เราหงายครับ ก่อกวนเข้าไป อ่า เขาหนีไปไกลๆเลยเว้ย โอเค ไปเร็ว ไม้ตัวเร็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 ว ไม้ตัวไปไวๆ โอเค ไปเร็ว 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 เขาจะมากิน เขาจะมาฟันโคนเราแล้วครับ เร็ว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  ไปครับผม มาไปก่อกวน โอเค ไป เม็ดป้องกันไม่ให้มาเขากระโดดลงมานะครับ เรากินตัวนี้ครับ เราดันขึ้นไปเลยครับ อืม กินเลยครับ โดดลงมาหรือเปล่า เอาไงครับ เอาไงครับ อ่า กินไปเลยครับ ม้าหมดเรียบร้อย สงครามโคนแล้วคราวนี้กลายเป็นสงครามโคน โอเค อ่า ไปครับผม ทิมไปเลย สงครามโคน อ่า เขาไม่ยอมกินเว้ย เรากินเองก็ได้อะ มา อ่า เริ่มจะกิน เริ่มอยากกินแล้วเหรอครับ ไปครับ เรือเราอีกลำหนึ่ง เร็ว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  อ่า เขาต่อไปเลยนะครับ เราก็ต่อไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ใช่ ไปครับ ให้เขาเล่นลำบากนิดหนึ่ง โอเค จอไว้ อ่า คิดว่าเขาน่าจะกินสองเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าเบี้ยเรามันเยอะแยะ คิดว่าคงเกะกะลูกตาเขา ใช่ แต่ถ้าเขายังไม่กินเราก็ยังอย่างนี้ครับ ก่อกวนไปเรื่อยๆ อ่ะ จอ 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 นี่อย่างนี้เลยดีกว่า อืม เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว กินเปิดลุกนะครับ เรียบร้อยแล้ว กินเปิดลุกไปเลย กินครับ ลุกเข้าไปก่อน กินครับ ไปครับ หน้ากระดานครับ เบี้ยหน้ากระดานแล้ว ไปครับ โคน ไป เตรียมรู้ เตรียมบู เตรียมบู ไปครับ โคนต่อไปเลย กิน ม้วนเข้าไป โอเค เป็นผมยอมแพ้แล้วนะครับ เพราะว่า แต่ว่าก็ถือว่าเขาเป็นขุนหาญไง เขาจะใจ เขาจะสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย ถือว่าตบมือให้ครับผม เก่งมาก โอเค สุดยอดมาก สุดยอดจริงๆเลย โอเค เราจะพยายามบีบเขาไปเรื่อยๆนะครับ หงาย อ่า หงาย อ่า โอเค เราลุกตานี้ครับ ใช่ แล้วเรากินตัวนี้ โอเค เราดันขึ้นไปครับ เราดันขึ้นไปครับ เขาหนีได้นะครับ อืม ประมาณนั้น ใช่ แต่ว่าเรือเราจะไม่ให้เขาหนีครับ ลุกเข้าไป ลุกตรงนี้ครับ เรียบร้อย โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กับคุณน้ำมนต์นะครับ มา เล่นกันนะครับผม ไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เขาเล่นเป็นแบบไม้ยงขวานะครับ เดานะ เดานะ อ่า คุณเขาก็เถิบนะครับ ไปครับผม อืม ไปครับ มาเขาน่าจะมาไวๆนี้แล้วแหละ ไปครับ ดันขึ้นไปเลย หืม ไปอีกตัวครับ อ่า เขากินตัวนี้ก่อนนะครับ เราดันขึ้นไปครับ เราดันขึ้นไปครับ หมาเราไปครับ ขึ้นไปครับ เม็ดขึ้นไป อืม เขาต่อเลยครับ เรากินไปเลย ใช่ เขาได้เบี้ยแบบซ้อนนะตรงนั้น มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค อ่ะ แล้วเราเอามาต่อนะครับ ฝั่งนี้ อืม เขาอาจจะเอาโคนมาต่อนะครับ เราดันขึ้นไปเลยดีกว่า อ่า เอาเม็ดกินนะครับ นี่ อุดไว้ครับ เอาเรืออุด ไม่ให้เขาดัน เราทิ่มตัวนี้ไปเลยดีกว่า กินครับ อืม เขาไปแลกตัวนั้นนะครับ ซึ่งก็ อืม ไงดี มาครับ อ่า เขาหนี กินไปเลยดีไหมอะ กินไปเลยดีปะ เออ โคนเราหมุนไม่ทันว่ะ อ่ะ ถอยหน่อยก็ได้ ถอยก่อนครับ หนีครับ กินเปล่า กินครับ มา ไปครับ อืม อะไร เขาจะทำอะไรวะ อืม เขาจะต่อโคนนะครับ ถอยครับ ไม่ต่อครับ คิดว่ามาเขากำลังจะมาไวๆนี่แหละ ใช่ แต่ว่า อ่า เม็ดเราไปทัน อ่า สอดไส้ สอดไส้เข้าไป ใช่ คิดว่าเขาน่าจะถอยไปกินนะครับ ประมาณนี้ ใช่ เออ ก็ไม่เป็นไรครับ อยากกินกินไป กินเลย ป้องกันไว้ครับ น่าจะเอาเรือมากดนะ โอเค อ่ะ กระเถิบ อืม ถอยครับ อ้าว อย่างนี้ก็ต่อโคนไปเลยครับ งี้ ดันขึ้นไปครับ ทำไมว่าเขาจะจะมาลงมาลุกอะไร เขาจะกินเบี้ยตัวนู้น อ่ะ เรา เราดันตัวนี้ครับ กินหมาเขาเลย ไป มาเรา เขาลุกไม่ได้ครับ ตามมาเราอยู่ เดี๋ยวเราจะเอามาลุกเขาแหละ มาลุกขุนเขา อย่างนี้ครับ อ้าว ไม่ได้วะ ม้ามันอยู่เว้ย โอเค ไป อย่างนี้ดีกว่า ถอยครับ หนี เขากลัวๆเกรงๆ ลุกครับ ต้องถอยแบบรัวๆ โอเค ลุกเข้า ลุกเข้าไป อืม เอ่อ ไป ถอยก่อน ถอยก่อน โอเค อ่ะ เราลุกตานี้ครับ เราลุกตานี้ ใช่ เราลุกตานี้ เราลุกตานี้ <laughs> ตอน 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 อ่ะ เอาไง เอาไง น่าจะโดนหม่ำแล้วล่ะ ประมาณนี้ คุณน้ำมนต์ไม่น่า ไม่น่ารอดแล้วละมั้ง กินเรือแล้วครับ ลุกเข้าไปครับ ไปครับผม ลุกอีกทีหนึ่งเขาแพ้แล้วนะครับ โอเค อ่ะ ยอมแพ้เลย